ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา เมื่อเช้าวันนี้ จะมาพูดจากันเรื่อง จะสร้างคนนั้น ก็จะต้องสร้างใจ ให้ได้และให้ดีเสียก่อน เหตุเหล่านี้การที่เรามีประสบการณ์ชีวิต มาจนกระทั่งสู่บั้นปลายชีวิต ก็ทำให้เราได้น้อมสัจธรรม ควบคู่ไปด้วย มนุษย์เรา ชาวพุทธบริษัทสี่ ที่ใช้ชีวิตกันด้วยความเจริญนั้น จะต้องประกอบไปด้วย มีหมู่สังคม สังคมไม่ใช่หมายถึงต้องเป็นญาติสนิทหรือเป็นเพื่อนสนิท สังคมหมายถึงมวลชนต่างๆที่เราจะต้องมีชีวิตร่วมกัน แต่หน้าที่อาจจะแตกต่างกันไป หน้าที่สำคัญในเรื่องที่จะนำพาให้สังคมนั้น มีความสงบมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็ปลอดภัย ก็จะต้องสร้างใจ ภายในให้เกิดความรู้สึก เห็นใจเขาเห็นใจเรา และจะต้องสร้างใจให้เกิด ในแนวทางเป็นสัมมาทิฏฐิ หรือเป็นผู้ที่เรียนรู้เรื่อง ความ เขาเรียกความสงบความสุขความเบิกบาน เท่าที่มีประสบการณ์ชีวิต เราจะต้องมาน้อม ว่าเหตุไฉนทำไม มีมิตรสหายมาก การที่เราจะสร้างมิตรสหายมาก ก็ต้องมีจิตใจของเราที่มี เมตตาต่อกัน เมื่อเรามีเมตตานั้น จะแสดงภายนอกกันได้อย่างไร การแสดงสิ่งที่เป็นภายนอกก็หมายถึงอาการที่เราอ่อนน้อม สัมมาคารวะ นะครับ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจอ่อนน้อมต่อสังคมเป็นนิจ นะครับทางไหนบ้างทางตา ทางกายทางวาจา ซึ่งเป็นภายนอก แต่สิ่งที่เป็นภายในที่เราต้องทำการแก้ไขนั้น ก็จะต้องเรียนรู้เรื่องจิตใจตัวเองให้เข้าถึง การนอบน้อมในใจ ให้มีความเจริญมากขึ้น และสิ่งที่จะเป็นภายนอกยิ่งกว่าเรื่องของร่างกายนั้นจิตใจนั้น ก็คือปัจจัยสี่ ที่เราสามารถใช้ชีวิต นะแต่ละโอกาส เอื้อเฟื้อแบ่งปันนะครับในเรื่อง ภายนอกด้วยปัจจัยสี่กัน ไม่ใช่หมายถึงเป็น อะไรที่เกินความเป็นจริงที่เราใช้ชีวิต ปกติของเรา นะครับเช่นเรารับประทานอาหาร ขณะที่เรากำลัง จะรับประทานอาหารนั้น เรามีความรู้สึกอย่างไรนะกับบุคคลซึ่งเราสามารถ บอกกล่าว ทักทาย นั่นหมายถึงเราก็เชื้อเชิญมารับประทานด้วยกัน นะครับ มีหนึ่งจาน ถ้าเกิด ก็แบ่งกันไป นะครับพวกนี้เขาเรียกว่าสร้างสัมพันธไมตรี หรือน้อมไปสู่ภายนอกเสียก่อน นะครับมีถั่วหนึ่งถุงมีมิตรสหายหรือมีสังคม ทักทายอ่อนน้อมต่อกัน แล้วก็แบ่งคนละเม็ดสองเม็ดนั่นเขาเรียกว่าการเอื้อเฟื้อแบ่งปันภายนอก ก็จะมีมิตรสหาย นี่เป็นภายนอกซึ่งเราสามารถจะได้หมู่มิตรสหายโดยที่เรายังไม่ได้แก้ไขใจ ซึ่งใจของเรา อาจจะมีความตนีอาจจะมีการหวังผลประโยชน์ ในเรื่องสิ่งต่างๆที่จิตใจของเรามีความปรารถนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นการที่เราจะสร้างคนให้ดี ให้มีเขาเรียก สิ่งแวดล้อมอันอบอุ่นนั้น ก็จะต้องสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องน้อมภายนอกอย่างนี้ แล้วมีการเข้าถึงจิตถึงใจนะตัวเองไปด้วย แต่ยากอยู่ในเรื่องถึงใจ แต่จะเข้าถึงก็เรื่องความคิด พยายามคิดในทางดีในเรื่องเป็นกุศลต่างๆ อย่างนี้ที่มาเล่าสู่กันฟังก็เชื่อว่าทุกคน ก็รู้แนวทางกัน แต่ที่ต้องพูดจากันนั่นในเรื่อง สิ่งเหล่านี้ ก็จำเป็นนะครับที่ต้องมาพูด เพื่อจะทบทวนตัวเราเอง แล้วก็สืบลูกสืบหลานไป เพราะสิ่งที่เรามีชีวิตถึงปัจจุบันที่มีความรุ่งเรือง มีความเจริญมีความอบอุ่นกัน ก็ต้องเหตุเหล่านี้นะครับ นะมีความมุ่งมั่นขยันมี สัมพันธไมตรีอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับไปสู่สังคมต่างๆด้วยการกระทำภายนอก นะครับเรื่องสิ่งที่เกิดใกล้ตัวการหยิบยื่นการเอื้อเฟื้อการแบ่งปัน ตามที่เราได้หยิบอ้างถึงเม็ดถั่วหนึ่งถุง นั้นให้เราได้พูดจากัน แต่ถ้าเราเหนียวแน่นหวงแหนถั่วหนึ่งถุงนั้น อาจจะมีสัก50เม็ด เม็ดถั่วนะครับ เราสามารถจะแบ่งปันได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่มี การสร้าง สิ่งที่เป็นภายนอกหยิบยื่น แบ่งปันให้กันและกันแล้วจะไหนเลย เราจะมี หมู่สังคมในการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะครับเราไม่เปิดทางให้สังคมนั้นได้เรียนรู้ การให้การรับการอ่อนน้อม การให้เกียรติต่างๆ ถ้าเราไปมัวแต่ปลูกฝังในเรื่อง ของฉัน ฉันมีโอกาสมาก และฉันก็ใช้ความคิดของฉันนั้น นะเป็นผู้ที่ ได้เปรียบ อย่างเดียวก็จะไม่ได้สังคมนะครับ ไม่ได้หมู่ คณะกัลยาณมิตรในความอบอุ่นและก็มีความสุขร่วมกัน ชีวิตบั้นปลายนะครับเราเห็นอะไรกันมามากมาย กันทั่วรูปทั่วนามทั่วคนนี่นะครับ บางทีเราก็ไม่สามารถนะครับที่จะบอก ต่อไปได้ เมื่อถึงบั้นปลายชีวิต การเวลานั้นมาถึง จะเป็นส่วน ใหญ่นะครับที่ไม่สามารถ ที่จะบอกด้วยวาจา ต่อลูกต่อหลานนะต่อสังคมได้ ว่าวาระที่เราอยากจะบอกเหลือเกิน ในวันที่เราใกล้จะพลัดพรากจากร่างกายนี้ นะครับเราก็บอกไม่ได้ ก็จึงมีความจำเป็นและก็สำคัญที่มีโอกาส นำมาพูดจากันนะครับเพื่อจะให้เกิดการระลึกสิ่งที่เป็นเส้นทางแห่งชีวิต ของเรา นะครับจากเหตุการณ์แต่ละวัน ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสระลึก ถึงบุคคลที่เคยเกี่ยวข้องกันมา แต่ก็มีสิ่งที่เรียนรู้ สิ่งต่างๆของชีวิตในกระแสโลก และชีวิตในกระแสการพัฒนาใจไปด้วย แต่ก็มากมายนะครับที่เราจะต้อง ระลึกถึงพบปะนี่นะครับ ก็เวลาก็ช่างรวดเร็วแต่ละวันก็จะมีภารกิจต่างๆนะครับเต็มหน้าที่ เต็มเวลาเหมือนกัน แต่ถ้ามนุษย์เราไม่มี หมู่คณะสังคมในการระลึกสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในสังคมต่อไป ก็จะทิ้งตำนานชีวิตนะครับเอาไว้อย่างเดียวดาย และก็ไม่มีการที่จะหยิบสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ นำมาพูดจากัน เพื่อให้เกิดเส้นทางของเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ๆนั้นมีพลังที่จะสร้างคุณงามความดี ไปสู่เป้าหมายปลายทางแห่งความสุขความสำเร็จ และความอบอุ่นกันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มีโอกาสนะครับ สื่อสารทาง เทคโนโลยี ก็ยังได้มีโอกาสพูดจากันบ้างเป็นแนวทาง แต่ผู้พูดเองนั้นจะเห็นว่าถ้าเราให้แต่ความคิด และไปสู่กฎเกณฑ์ต่างๆในแนวทาง ที่เห็นว่าเป็นประโยชน์นั้น ถ้าไม่มีการฝึกฝนกัน หรือน้อมให้เกิดการมีสติมีการพิจารณาสภาวะ แห่งพระธรรมคำสอน เข้าไปให้ถึงใจ ก็จะทำให้เราไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับในเรื่อง แนวทางของความรู้สึกพัฒนาชีวิตให้เกิดความสุข และความอบอุ่นกันอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราเอาวัตถุเป็นตัว นำหน้า เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับถ้าวัตถุปัจจัยนำหน้าผลแห่งวัตถุนั้น ก็จะหล่อหลอมให้เราเกิดความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุ มีคำว่าสูงกว่าต่ำกว่า มีชนชั้นมีสิ่งที่แยกแยะ ว่าควรไม่ควรเกิดขึ้น แต่ถ้าเรานั้นเป็นผู้ที่อ่อนน้อมมีระเบียบนะและก็สำคัญนะ ถ้าเราฝึกตนมีความอ่อนน้อมเมื่อใด นะครับสิ่งที่เราจะแก้ไขจิตใจของเรา ให้สอดคล้อง กับในแนวทางพระธรรมคำสอน นะครับพระธรรมคำสอนคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงอย่างไรนะครับ เป็นทุกข์ แบบไหน ทุกข์ใจทุกข์กาย หรือทุกข์เพราะต้อง ในกระแสธรรมที่สุดก็คือทุกข์แห่งการต้องเกิด นะครับสิ่งเหล่านี้จะเห็นว่า ถ้าเรามีการเห็นการพิจารณา อนิจจังทุกขังอนัตตานั้น เราก็มีการพิจารณาแล้วก็ทำให้สภาวะจิตใจของเรา ซึ่งสั่งสมไปด้วยชีวิต เพื่อจะอยู่รอด เพื่อจะใช้ชีวิต นะตอบแทนคุณต่างๆนะของบิดามารดาก็ดีของบรรพบุรุษเราก็ดี พร้อมทั้งการตอบแทนคุณของครูบาอาจารย์ต่างๆคุณในสังคมที่เราจะต้องน้อมระลึก ในกิจกรรมที่เราทำหน้าที่นั้นไปด้วย เหตุการระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ ถ้ามีการระลึกแล้วเราก็มีการกระทำควบคู่กันไป ในสิ่งที่เราจะต้องได้รับความรุ่งเรืองมีความเจริญมีความสุขและความอบอุ่นนั้น ก็จะเติมเข้าไปในใจของเรา เราจะเห็นกันนะครับสิ่งที่เรามีแรง ปฏิฆะหรือแรงปฏิเสธ อยู่ในใจของเราเนี่ยมีกันเกือบทุกคนทุกรูปทุกนาม หมายความว่าเกือบทุกคนนะครับไม่ใช่ทุกคน การใช้ชีวิต ครองเรือนเป็นภารกิจสำคัญในหน้าที่ สามีภรรยา เราเห็นกันเนี่ยบางทีก็ไม่ถูกจริตถูกใจ กันในสิ่งที่ต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะมีกันเกือบทุกรูปทุกนาม แต่ก็ต้องประคับประคองด้วยจิตสำนึกด้วยหน้าที่ ด้วยศีลธรรมต่างๆ เพื่อจะให้ ครอบครัวนั้นมีความ ปลอดภัยและก็ดำเนินไปได้ต่อไป นะครับถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนในเรื่องกำลังใจและก็หน้าที่ภายนอกภายใน นะครับไม่สร้างใจให้มีความเจริญขึ้น เราก็ใช้ชีวิตตามกระแสโลก ก็ทำให้เกิดความมืดมนได้นะครับความแตกร้าวความ ขุ่นมัวเศร้าหมอง นะก็เรียกว่าไปในกระแสโลกเนี่ยไม่มีสิ่งที่ เราจะยึดมั่นถือมั่นได้อยู่แล้วด้วยเหตุของความ เป็นจริงก็คืออนิจจัง เป็นทุกข์แล้วก็อนัตตาไม่มีตัวมีตน ยึดมั่นถือมั่นนั้นไม่ได้ อะไรก็ตามที่เราไม่มีการพัฒนาใจ พอเราเปลี่ยนวิถี ของเราเนี่ยนะครับภายนอก ใจแล้วก็ไปผูกติดยึดมั่นภายนอก ว่าสิ่งนั้นเราสามารถคิดดีกว่าทำได้ดีกว่า เรามีโอกาสกว่า ก็กลายเป็นผู้ชนะ เพราะเหตุเหล่านี้คำว่าผู้ชนะ แต่จะเป็นผู้แพ้ในบั้นปลายชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเกิดความ ไม่ถูกอกถูกใจ แต่การที่เราต้องพูดอย่างนี้ ก็เป็นความจริงนะครับมากมายทีเดียว นะความเจริญในช่วงต้น เหมือนไฟลามทุ่งนะครับเอาน้ำมันไปราดกระบึบแล้วก็มอดลงไปในพริบตา เพราะเหตุเหล่านี้นะครับที่เราเห็น การประคับประคอง นะเราใช้จุดขี้ใต้เบาๆแต่จุดได้ยาวนาน แต่ถ้าใช้น้ำมัน หยอดจุดมันจะบึบเดียวแล้วก็หมดไป ความร่มเย็นเป็นสุขความพอดีในการที่จะใช้ประโยชน์ให้เกิด อันยาวนาน นั้นก็หมดไป แล้วเราสังเกตดูนะครับการที่เราสร้างใจนั้นเราน้อมดูครูบาอาจารย์ของเรา ที่ท่านใช้โอกาส นะครับในการที่ นะฝึกอดทนในการที่จะให้ อดทนในการที่จะเรียนรู้ อดทนที่ปรารถนาดี ต่อหมู่มนุษย์หมู่สัตว์ทั้งหลาย นะครับแต่สิ่งเหล่านั้นก็เป็น ความกระทบกระทั่งจากความไม่รู้ ของหมู่มนุษย์และหมู่สัตว์ทั้งหลาย ก็จึงมีการละเมิดมีการล่วงเกิน มีการปรุงแต่งต่างๆนานากัน ก็ถือว่าเป็นโอกาส ให้เราได้น้อมดูว่า จำเป็นต้องมาพูดจากันเพื่อให้เกิดการระมัดระวัง นะครับมนุษย์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ที่ท่าน กระทำหน้าที่ของท่าน เราก็ไม่ควรที่จะไปจาบจ้วงเผลอเลอนะครับปรุงแต่งตามความรู้สึก ทางความคิดของเรา นะครับท่านก็มีความปรารถนาดี นะสั่งสอนให้เรานั้นเบื้องต้นก็เป็นคนดี ในต่อมาก็เป็นผู้ที่สามารถนำพาชีวิตตนชีวิตสังคมนั้น เดินทางไปสู่การเลี้ยงชีพโดยสุจริตกัน นะครับเพราะนั้นจากเบื้องต้นท่ามกลาง แล้วก็ถึงบั้นปลายก็คือเรื่องการพัฒนาใจ นะครับในเบื้องต้นก็อยู่ในการควบคุมของความดี พอท่ามกลางก็เกิดความดีนั้นเป็นปกติและเจริญขึ้น ก็สามารถมีการฝึกสั่งสมไปด้วยทานศีล สมาธิปัญญา ขั้นปราณีต นะครับพอถึงขั้นปราณีต ก็ต้องมีสติ ก็ต้องมีสมาธิ ต้องมีศีลธรรมนำหน้า นะครับจนกระทั่งมีความเข้าใจเรื่องกาย เรื่องวิญญาณ เรื่องจิตต่างๆเรื่องสติต่างๆนะครับพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างเบิกบาน นะครับแจ่มใสทั้ง ภายนอก แจ่มใสทั้งภายใน พร้อมทั้งกัลยาณมิตรต่างๆ ก็จะมีการร่วม ระลึกโมทนากัน หรือยินดีกัน ภายนอกภายในด้วย ภายนอกก็หมายถึงสิ่งที่เป็นร่างกายนะครับภายในนั้นก็คือจิตใจ ที่เราจำเป็นที่จะต้องนำมา พูดจากันเรื่อง จะสร้างคน ก็จะต้องสร้างใจนะครับ นั้นก็หมายถึงเหตุดังกล่าว ที่เราต้องพูดจากันอย่างนี้ นี่แหละครับ ที่เราต้อง อธิบายเรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตานั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาใจ นะครับความไม่เที่ยง ต่างๆนะครับ ความไม่สามารถ ที่จะวางแนวทาง ที่มั่นคง จากหลักความคิดของเราเป็นผู้ชนะ นั้นนะครับถ้าเราคิดว่าเรา จะใช้ความคิดและจะเป็นผู้ชนะแต่การแก้ไขจิตใจของเราไม่มี เราสามารถจะพูดได้ค่อนข้างจะมากทีเดียวว่าโอกาสนั้น น้อยมากที่เราจะทำการแก้ไข ให้ชีวิตส่วนปลายนั้น มีความสำเร็จในเรื่อง สุขทางใจในเรื่องการวางทางใจ ในเรื่องหมู่คณะสังคม นั้นมีความรู้สึกยินดีและก็รู้สึก เป็นห่วงเป็นใย นะครับเราเคยได้ยินกันมาหลาย ครั้งหลายคราว คำว่า ชีวิตคนนั้นคนนี้ท่านนั้นท่านนี้ ถ้าตายก็ดีเนาะแผ่นดินสูง อันนี้เราเคยได้ยินเหมือนกันนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ เราก็ไม่อยากได้ยินสิ่งที่เป็นเรื่อง ไม่เป็นมงคลนะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นได้ยินก็เป็นเรื่องแห่งความรู้สึกของคน ที่ออกมาทางจิตใจนะครับแล้วก็นำไปให้ ท่านทั้งหลายนั้นมีการรู้สึกต้องตรวจสอบ ว่าเราใช้ชีวิตของเราเราสร้างใจ ขึ้นมาและการดูแล ภายนอกถึงตรงไหน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เราต้องระมัดระวังสำรวม นะครับทางกายทางวาจาทางจิตใจของเรา นะครับความเจริญนั้นหมายถึงจะต้องนำพา ให้มีจิตสำนึกของเราด้วยความมั่นคงในคุณงามความดี ที่เราจะใช้ กายวาจาใจของเราในการกระทำหน้าที่ในกระแสโลก และกระทำหน้าที่ในกระแสการพัฒนาใจ สิ่งที่เราจะต้องเกี่ยวข้องก็สิ่งรอบข้างของเรา นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสเหลือเกิน ที่จะใช้ชีวิตนะจากการรับไปสู่การให้ นะครับ พอถึงการให้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าความรู้สึกกล้าหาญความมั่นคง การไม่หวั่นไหว การที่จะคิดสิ่งที่เป็นคุณงามความดีและเป็นกำลังใจให้ต่อกันและกันนั้น มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องพิจารณาด้วยเหมือนกัน เพราะการที่เรามีจิตใจที่คิดจะให้นั้นมีความรู้สึก ยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้หรือไม่ ยึดมั่นถือมั่นก็สังเกตดูนะครับถ้าหากว่าเรามีความรู้สึก อยากเด่นอยากดังในใจของเราแฝงเร้นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็เป็นตัวที่แอบแฝงเร้น แต่ถ้าเราให้แล้วเกิดความรู้สึกเป็นประโยชน์นะครับ เป็นแนวทางเป็นเครื่องเตือนสติ นะครับทั้งผู้ให้ผู้รับ อย่างนี้เรียกว่าเกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าไม่ได้หมายถึงเราให้แล้วหวังประโยชน์ นะครับหวังสิ่งตอบแทน ในเรื่องเพื่อตัวตนของเราเนี่ยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถเดินทางถึงการให้ เรารู้สึกจิตใจของเราไม่โหยหาไม่เรียกร้อง ว่าเรา กระทำกิจต่างๆนั้น มีเป้าหมายในการพัฒนาใจ ไม่ได้มีเป้าหมายในเรื่องผลตอบแทนตัวเรา นะครับเพราะนั้น เราต้องมีการ เรียกน้อมหาจิตใจของเรา ว่าเราอยู่ในขั้นตอนอะไร และขั้นตอนของเรานั้นอยู่ในเรื่องทำความดีเพราะอยากจะดี ก็เป็นเรื่องเราต้องรู้จักแบบนี้นะครับ แต่ทำความดีทางกายวาจาใจ หวังว่าสิ่งที่สืบทอดเรา จะเป็นลูกเป็นหลานเป็นสังคมนั้น ได้เรียนรู้ เป็นต้นแบบหรือเป็นแบบหนึ่ง นะครับทำให้เห็นความสุข เราก็เคยเห็นกันเคยพูดจากันเหมือนกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายคนโน้นคนนี้ มีกิจกรรมนะการให้อย่างไร ทำให้เกิดความรู้สึกลูกๆหลานๆสังคมนั้นไปแตะไปเกี่ยวแล้วมีความรู้สึกเกิดความสุขกัน นะครับเพราะฉะนั้นต้องสร้างใจเสียก่อนนะครับที่ก่อนที่เราจะต้อง สู่ภายนอก นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ มีการเรียนรู้เรื่อง พระธรรมคำสอนนั้น พอถึงบั้นปลายเราก็จะสามารถนะน้อมมาหาการพิจารณา ในความจริงก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เราใช้ความคิดนั่นหมายถึงเราต้องคิดในหน้าที่ ใช้ความคิดจากการปรุงแต่งเกินความคิด นั่นหมายถึงเราเขาเรียกปรุงแต่ง นะครับ หาคำตอบหาเหตุผลหาหลักเกณฑ์ต่างๆนั่นหมายถึงปรุงแต่งนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้เราทั้งหลายชาวพุทธบริษัทสีนั้นจงน้อม สู่การพัฒนาใจนะครับแล้วก็พัฒนากิจกรรมของเรารอบข้าง ให้เกิดความรู้สึก อ่อนน้อมต่อกัน ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยนะครับมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ